สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิโรจน์ จิรานุกูลนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษาก่อนปริญญาชั้นปรีคลินิกนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนแพทย์ โดยเฉพาะจะเน้นในระดับชั้นปรีคลินิกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องอธิบายว่าการเรียนแพทย์เนี่ยจะมีเวลาทั้งหมด 6 ปีนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกคือเรียนตอนชั้นปีที่1นะครับ ช่วงที่ 2 คือเรียนในตอนชั้นปีที่ 2 และ 3 ช่วงนี้นะครับที่เราจะเรียกว่าเป็นช่วงของชั้นปรีคลินิกนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือช่วงที่ 3 คือเรียนในชั้นของปีที่ 4 ถึง 6 นะครับ ก็คือเป็นช่วงของชั้นระดับคลินิกนะครับ โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใช้หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ฉบับปรับปรุง 2567 นะครับ โดยรูปแบบของเนื้อหาเนี่ยในปีที่1เนี่ยจะเป็นการเรียนที่ลักษณะเนื้อหาเป็นทั่วๆไปนะครับจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องของเกี่ยวกับทางการแพทย์มาก แต่ก็อาจจะมีบางรายวิชาที่เกี่ยวกับการแพทย์บ้างนะครับ รวมถึงวิชาเลือกเสรีก็สามารถเรียนในชั้นปีที่ 1 ได้เลยนะครับ เมื่อน้องๆเรียนจบชั้นปีที่1เนี่ยก็จะมาขึ้นในชั้นปีที่ 2 และ3นะชั้นเนี่ยที่เราจะเรียกว่าชั้นระดับปรีคลินิกนะครับ โดยในระดับชั้นเนี่ยเราจะเน้นความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐานนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยจะเป็นไปตามประกาศเกณฑ์ความรู้ความสามารถในการประเมินเพื่อรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทยสภาครับ สำหรับคณะแพทย์เนี่ยคือเนื้อหาเนี่ยก็อาจจะแบ่งเนื้อหาเป็นไปตามระบบ อวัยวะต่างๆนะครับ โดยที่ปี2เนี่ยจะเน้นเรื่องของความรู้พื้นฐานนะครับหรือการทำงานที่เป็นปกติของร่างกายเรา ส่วนปีที่3เนี่ยจะเน้นความรู้ในส่วนที่เป็นผิดปกติ หรือเรื่องของตัวโรคนะครับ เนื้อหาที่เราเรียนเนี่ยจะครอบคลุมทุกด้านนะครับ ทั้งด้านกายวิภาคสรีรวิทยา พยาธิสภาพ พื้นฐานเภสัชเป็นต้นนะครับ แล้วก็รูปแบบการเรียนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากตอนม.ปลายนะครับ ก็คือเราจะเรียนในลักษณะที่เป็นบล็อกบล็อกก็คือแต่ละระบบหรือแต่ละอวัยวะเนี่ยก็จะเรียนเป็นบล็อก โดยที่บล็อกหนึ่งเนี่ยจะเรียนประมาณ 2-4 อาทิตย์นะครับนะ เมื่อเรียนจบเนี่ยก็จะสอบเมื่อตอนจบบล็อกเลย จะไม่มีการสอบเป็น midterm หรือ final เหมือนตอนสมัย เรียนมัธยมนะครับ แต่รูปแบบของการเรียนเนี่ยก็จะเป็นแบ่งระบบทวิภาคเหมือนเดิมนะครับก็คือมีในภาคเรียนที่ 1 แล้วก็ภาคเรียนที่ 2 โดยที่คณะแพทย์เราจะไม่ได้มีการเปิดภาคเรียนฤดูร้อนนะครับ โอเค การเรียนเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของหลากหลายรูปแบบทั้งในส่วนของภาคบรรยายและภาคปฏิบัตินะครับการเรียนภาคบรรยายเนี่ยก็มีตั้งแต่การนั่งฟังเลคเชอร์รวมถึงการเรียนที่เป็นลักษณะที่เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่ม การเรียนรู้ไปด้วยกัน ซึ่งการเรียนเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนให้นิสิตเนี่ยสามารถศึกษาหาความรู้ต่อเนื่องได้ตลอดชีวิต เพราะความเป็นแพทย์เนี่ยมันต้องเรียนรู้ไปตลอดนะครับ เมื่อเราจบแล้วก็ยังต้องเรียนรู้ต่อนะครับนะ เพราะฉะนั้นการกิจกรรมกลุ่มหรือกิจกรรมที่จะจัดให้เนี่ยจะช่วยสนับสนุนในส่วนนี้นะครับนะ ส่วนในแง่ของการเรียนภาคปฏิบัตินะครับก็จะมีรูปแบบต่างๆ มากมาย เช่นการทำแลบการผ่าตัดศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่ การดูเซลล์ ดูกล้องจุลทรรศน์นะครับนะ รวมถึงการทำพวกเคมีหรืออะไรพวกนี้ทั้งหลายก็จะเรียนในชั้นปรีคลินิกทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ทีนี้เรื่องของการสอบเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างในตอนสมัยเรียนมัธยมปลายเหมือนกันครับ ก็คือนอกจากจะมีการสอบข้อเขียนที่เป็นตัวเลือก นะหรือเป็น choice มีสอบข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนด้วย แล้วก็มีสอบลักษณะที่มันแบบกริ้งนะครับนะก็คือจับเวลานาทีหนึ่ง2นาทีสอบอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนะก็มีการหลากหลาย นอกจากนี้เนื้อหานอกจากจะมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐานครับ อีกอันนึงที่มีเสริมเพิ่มขึ้นมาคือเนื่องจากความเป็นแพทย์เนาะเราไม่สามารถที่จะรู้แค่เรื่องของเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์อย่างเดียวได้ ในแง่ของสาธารณสุขประเทศไทยอะไรพวกนี้เราก็ต้องมีความรู้ด้วย เพราะนั้นเนื้อหาบางอย่างที่เราจะเติมเพิ่มเติมเข้ามา เช่นเรื่องของระบบสุขภาพศาสตร์ของประเทศไทย กฎหมายจริยธรรมทางการแพทย์นะครับรวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับรวมถึงการเรื่องของเทคนิค หรือทักษะอะไรทั้งหลายที่ อาจจะไม่ทางการแพทย์แต่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมี เช่นความเป็นผู้นำหรืออะไรพวกนี้เราก็จะเสริมเข้ามาในช่วงของระดับชั้นปรีคลินิกด้วยนะครับ โอเค นอกจากนี้เรื่องของการเรียนเนี่ยก็ระหว่างเรียนในปีที่ 2 ปีที่3เนี่ยก็จะมีเรื่องของการกิจกรรมต่างๆ มากมายที่นิสิตจะได้เข้ามามีบทบาทในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเนาะโอเคนะครับหลังจากนั้นก็คือเมื่อเรียนจบปีที่ 2 ก่อนขึ้นปี 3 ก็จะมีปิดเทอมใหญ่ก็คงเหมือนทั่วๆไป หลังจากนั้นพอจบปี3เนี่ยสิ่งหนึ่งที่น้องๆที่อาจจะต้องมีการเตรียมก็คือการเตรียมตัวเพื่อสอบประมวลความรู้นะครับของทั้งของคณะเราคณะแพทย์รวมถึงของแพทยสภาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาโดยรวมของการเรียนในระดับชั้นปรีคลินิกก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะจะช่วยเป็นข้อมูลเบื้องต้น เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับให้แก่น้องๆนักเรียนทุกคนที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ